สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องมิตซูสายลุยทุกท่านนะคะ วันนี้น้องพามาดู สี่ ประตูกัน ตัวนี้นะคะเป็น สี่ ประตู โฟร์ wheel นะคะ ตัว จี ที Premium นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ HAMER ทั้งชุดขนาดเนี้ยมันจะหล่อขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไล่กันจากข้างหน้าเลยค่ะ มาดูชุดหน้ากันนะคะ แค่ชุดด้านหน้าก็แบบจัดเต็มมากนะคะ ตัวนี้นะคะชุดกันชนหน้า HAMER นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ daylight นะคะ อ่าโอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันต่อเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ติดสกู๊ปฝากระโปรงเป็นแบบ ดำเงา แล้วก็ตัดกันกับดำด้านช่วงตรงกลางนะคะ แล้วก็มีอักษรไททันสปอร์ตที่เป็นสีแดง ซึ่งจะบอกได้ว่าลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีแดงสามารถติดสีดำสีบรอนซ์เงินเลือกได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อค่ะ สำหรับด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวคิ้วล้อที่เป็นเงาแบบนี้ ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเนี่ย ดูความต่างแทบไม่เห็นเลยนะคะ อ่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ของแท้ศูนย์นะคะ เพราะว่าถ้าของแท้ศูนย์จะเป็นดำด้านเท่านั้นนะคะอ่ะเรามาดูต่อกันที่ล้อเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ใส่เป็นขอบ สิบแปด ซึ่งแม็กตัวนี้เป็นของเลนโซ่นะคะ ใบพัดเลนโซ่ตัดแดงนะคะ ดำตัดแดงตัวนี้เขาเรียก อาร์ ที จี ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่คู่กันกับยาง ซีรีส์ยางตัวนี้คือ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะลืมบอกไปนิดนึง ยางตัวนี้เป็นยางดีเซนตินะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อนะคะ ด้านข้าง อ่า ตัวนี้เลย มาดูด้านบนเลย เซลล์ก็ตัวจิ้นนิดนึงนะคะ ก็เกือบไม่ถึงนะคะ ตัวนี้ราวหลังคานะคะ ก็คือเป็นสีดำ เอาง่ายๆ ลูกค้าเน้นแต่งดำตัดแดงนิดๆนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย อ่ะ อันนี้ชุดมาตรฐานของเรานะคะ กันศาสตร์แล้วก็ฟิล์ม เราติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ แล้วก็เบ้ามือก็จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูด้านล่างต่อเลย ตัวนี้ ส่วนสำคัญเลยนะคะ ก็จะเป็นบันไดข้าง HAMER ของเรานั่นเองนะคะ HAMER ก็ต้องมีตัดแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เป็นตัว H ตรงนี้แล้วก็ตัดคำว่า HAMER อยู่ตรงนี้เลย ทุกตัวมีรับประกันนะคะ สามารถสแกนได้นะคะ อ่ะ มาดูต่อกันที่ด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ไหนๆ Hamer แล้วใช่ไหมอย่างที่บอกว่าคันนี้ Hamer ทั้งคันจริงๆ ตัวนี้เราก็ติด roll bar ของ Hamer เป็นแบบแขนยาวแบบนี้นะคะ ตัว rack แบบนี้เลยนะคะ roll bar ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟถอยที่อยู่ตรงด้านหลังของ roll bar แบบนี้ด้วยนะคะ อ่าซูมให้เห็นนิดนึงนะคะ อ่า ก็จะมีไฟตรงนี้ด้วย แล้ว rack หลังคาสังเกตไหมคะ คือจะมาตรฐานแข็งแรงมาก มีเป็นถาดที่เป็นแบบเรียบๆให้ด้วยนะคะ แล้วมาดูต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆ คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดครอบท้ายเป็นมิตซูบิชิเขาเรียกว่าครอบฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ อ่า แล้วก็จะมีกันชนท้ายที่เป็นชุดของ Hamer อีกแล้วนะคะ ใส่หัวลูกบอลแบบนี้ด้วยนะคะ ชุดของ Hamer Hamer ทั้งชุด ใช้คำว่า Hamer ได้เปลืองมากนะคะคันนี้ ตัวนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ พอดีว่าเรานะคะใส่โช้คฝากระโปรงให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อลดแรงเวลาเรายกฝากระโปรงหรือว่าปิดลงนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะนะคะ ก็ชุดนี้ถ้าใครชอบนะคะ Hamer ทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ ก็ทักแชทหาน้องได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก หก เบอร์เดียวเบอร์เดิมค่ะ น้องแต่งให้ตามใจคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องมิตซูสายลุยด้วยค่ะ ลุยค่ะ